อ่ะ
บ่
สอง
บ่ได้เบิ่งมังหันเสียงมันเป็นแบบนี้ล่ะ
อืม
นึกว่าได้หาแต่ยังมันเอี่ยว
อืมเสียงคือว่ามีจะมือเสียงไฮโลบ่วะโอ้คืออยู่อยู่
เต็งหาวอยู่บ่
เต็งหาบ่เอามักหาสอง
หกสูงเต็งหก
น่าเต็งหกนี่ข่อยสิเอา
อ๋อเต็งหกสามหมื่นเนี่ย
ป๊าดปึกทอหัวแมวนี่มึงกักหาต่ำ
อืม ทั้งหมด
ทั้งหมด
เอาแต่แต่โซนอยู่ต่ำเลยนะ
ช่วยนี้มันนี่
นี่
เออแม่นให้มันหมด
อืม
เรียบร้อยหนึ่งสองสาม
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
เต็ง
กักหกห้า
กับหกห้า
เอาเปิดเลยคนสวย
ที่เหลือ ที่ที่เหลือ
ที่เหลือก็หกสูงห้าสูงไป
สี่สี่สามหันมันเดียว
สองกับเอียวสองกับเอียวหาเป๋าหา
สี่ห้าหกกักหกห้า อืม
กักห้าตามได้นะทอทอหัวแมว
เต็งห้านอนอ่ะสองหมื่นไหมหรือเท่าไหร่นะนับให้หน่อยเรื่องหมื่นเดียว
นี่
เป๋าหาเลยป้าเจคือเขย่าดีใช่ไหม
สองหมื่นสองหมื่น
สองสี่หกแปด
จังหวะเขย่าดีที่เสียเงิน
แปดหมื่นนะเต็งห้า
สี่ห้าหก
โอ้ยเสียเงินตี
เดี๋ยวหน้าบันนี้ขึ้นนี่ อ่า
โอ้ใช่เจ๊ซ่อมให้หนูหกหมื่น
ใส่หกสูงห้าสูง
หกสูงห้าสูง
อืม
โอ้
นับออกไอ้ก่อน
นับบันนี้ออกยี่สิบไป
เจ๊อันนี้อันนี้หกใบหกใบออกก่อน
กว่าหกหาเจ้าว่า
สิบสองใบ
หนึ่งสองสี่ห้าหก
ได้หรอกเอาขึ้นไม่คอยโลกหกต่ำอ่ะเอ้ย
เจ็ดแปดเก้า
หาตาม
หาต่ำอ่ะ
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
เออ ว่าจะติงหกมันไปละ
เห็นบ่มีเท่านั้นบ่
แม่
ขาดปัด
ขาดปัด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สามหมื่นมันบ่สาม
เจ็ดแปดเก้า
อืม
หมื่นคอยได้สามหมื่นอีกตอนนี้
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ยี่สิบใบนับออก
สิบห้าสิบหก
หนึ่งสองสาม
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สี่ห้าหก
ทีนี้ก็นับรวม
แปด
หนึ่งสองสามสี่
กันได้เท่าไหร่หารสอง
สิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ยี่สิบสองสามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ยี่สิบเท่าไหร่
สามหมื่น
ยี่สิบสี่ใบ
ซ่อมอีกสิบสองใบ
ฮะ
ซ่อมอีกสิบสองใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
หาสูงบ่
นั่นแหละจบ
นี่บ่
แมน
ถึงหก
โอ้
นี่นี่
เลย
ยยัง
กักหกหาละกักหาตามข่อยละเพราะว่าข่อยเอาจากเต็งหกมากับ
ใจใจใจเพิ่นจะก็
ต้องจ่ายบ่
จ่ายสามหมื่นจ่ายจ่ายซ้ำซ้ำซ้ำลง จ่ายสามหมื่น
พอมันสามเด็ก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้เขย่าดีเนาะเจ๊เนาะ
โอ้
ฝุ่นหกหมื่นนะ
เขย่าดีเนาะเจ๊เนาะ
หกหมื่น
เต็งหาคอย
เสียเงินเป็นแสน
อ่าเขย่าดีเนาะเจ๊เนาะ
เออ
เพิ่นเป่าหาแหม
ดีจ้ะ
เป่าห้ายังเสียตังค์อยู่บอก
โอ้ยเสียหนักไปเลย
โอ้ยเพิ่นเขย่าดีซ้ำนั่นล่ะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแม่เท่าไหร่
คนคนเต็งแม่นซื่อ
อืม
เพิ่นเขย่าดีแล้วแต่ว่าคนเต็งแม่นซื่อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งนั่น
อืม
เจ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหก
คิดว่าสิเต็งต่ำหรือเต็งหาดี
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ สองสี่หกเจ็ด แปดเก้าสิบ หนึ่งสอง
สามหมื่น
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งสองหมื่นบ่
เต็งสองหมื่นจ้ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่า
เจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ผู้ใหญ่สี่ห้าหกก็ทำงาน
เอ้าเดี๋ยวเต็งนะ
เฮ้ย
ผู้ใหญ่สี่ห้าหกก็ทำงานแล้วว่าเอาอย่างเรา
เออ
ก็จะกัน โดด ดู
น่ะ
น้อยเดียวก็ไปละ
โอ้ยขา
คุณหนังทางน้องทะลงทางหัวคุณน้องห้องนะ
ขาจัง
ไปบ้านต้องเหลือป่ะ
อืม
เต็งหก ไปเต็งห้า
โอ้ย
แน่
อะไรเนี่ย
หกสาม
อย่าสะอย่าใส่สิ
เท่าไหร่นี่
ทิปแล้วลักษณะ
สิบใบนะ สิบใบ เป็นสิบเก้าใบนะ สิบเก้าใบข่อยลงเก้าใบ
อ่ากันนะให้คนแยกกันนะ
เฮ้ย
หมื่นหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทาวแค่เดียวโอ้เนี่ยวะแยกแยกมาเรียบร้อยแล้ววะเนี่ย
บอ อ๋อสนามมาข่อยจะเอาเท่าเดียวก็ได้
ว้าเอา
อ่าสรุปแล้วจังได
เอา
อ่า ไปนี่
เออ ขายขาด
เรียบร้อย
บ่จำน้องจำน้ำในว่าขายขาดแล้วอ่ะ
ตึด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 อ่าบานนี้อยู่หาตำ
ขายขาด แม่นอีหยังนี่
บ่บอก
หาสามสอง
สิอยากไปใส่
หาสามสองใส่ แพ้นี่ใส่เอียวเดียวเลยนี่
เนี่ย
แม่นใส่ใส่เอียวเดียวเลย ทั้งหมดนี่เอียวเอียวเดียวหมดเลย
มันเกิน
มันเกินไหม
มันเกินว่ะเออนี่แหละ
มันก็เกินเนาะ
เอาอันนี้แหละ
ใจเสือใจร้ายใจดำไร
เออ
คือบอกคาปาก
ฮะ
คาปากไปโลด
เออเอาเอาพาปากเนาะ
นั่นไหนสุดนั่น
พาปาก
เอาเอาตะขาได้มาผ่าปาก
อืม
ทั้งหมดพาปาก
โอเคได้
อืม มันขาดเท่ากับอ๋อ
ถ้าเจ้าเดียวเดียวเอาตัวนี้มาก็ได้
อืม
สิพาปากติ
ถ้าจะผ่าปากก็มาเบิด
เออ เหมาเหมาหมดเลย
พาปาก
เบิ้งมาเนี่ยเขาจะเปิดให้เบิ้ง
พาปาก เหมาหมดเลยพาปากนะ
ก็สัมภาปากหักเอวก็
สี่
อะไรเอียว
สี่
เอียววะ
สองมาสองเม็ดแล้ว
หามาปากมา
ห้าสามสองแน่นอน
ปาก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 สองเป๋าสองข่อยเต็งหามาสอง
ไม่
เรียบร้อยนะคะ
เต็งต่ำได้
นี่เด้นี่เด้เต็งได้
ได้ได้สั่น
นี่
เนี่ย
ขาดเสียทุนเจ้าของนะเจ้าที่นี่
กาห้าตาม
โอ้
หาสามสอง
ข่อยซ่อมเท่าไหร่วะเนี่ย
อ่า
สองหมื่นซ่อมสี่หมื่น
สามสองมาให้บอยังสัน
ซ่อมสี่หมื่นเอาไปเดี๋ยวข่อยซ่อมให้อีกสี่หมื่น
สามสอง
สามสองให้แน่
บางหันเผาหาบัดนี้เผาสอง
เออก็ยังว่า
มาเด้อ
ห่วย
อันนี้ลงลงลงต่ำต่างหากอยู่นี่
ข่อยซ่อมสี่หมื่น เออนั่นน่ะข่อยซ่อมสี่หมื่นเจ้าเข้าใจบ่นี่
หมื่นหนึ่งนี่ ฮะ
เอ้า
แม่นบ่
มันก็ถูกดีล่ะ
เนี่ยมันสี่หมื่นเนี่ยกับสองสี่หมื่น
สี่หมื่นข่อยซ่อมอีกสี่หมื่นมันถูกต้อง
สี่หมื่นบ่ เออ
เป็นแปดหมื่น
บ่
แม่นแม่นแม่น
นี่
อ่า
เออแม่น
เพราะว่าเจ้าเอาเตะลงต่ำกว่านี้ข่อยเตะขึ้นนี่มันแม่นบ่อุ้ยข่อยเตะขึ้นไปนี่ก่อนที่แรกเนาะ
เออ
ข่อยซ่อมอีกเป็นหกหมื่น
เออต้องต้องสองหกหมื่นนะเออ
เออ เออตัวนี้ที่แรกอยู่นี่หมื่นหนึ่งเนาะ
เออถูกต้องถูกต้องเออแม่น
หมื่นหนึ่งไปใส่น่ะ
หาหันสองหกหมื่นนี่ถูกต้องเออ
สองหกหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เพราะว่ามันต้องได้แสนหนึ่งพอดีนะกับ
อ๋อ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด
ทุน ปา ด ว่าหันนี่หาสามก้อน
วันนี้เสื้อสอง
ตานี่สามก้อนทำมือ
สองสามสี่
เขาก็
ได้ไหม
ห้าสิบหก
เขาก็ล้างตา
เจ็ดสิบ
ใส่ใส่
แล้วเนาะ
แปดสิบเก้าสี่สิบ
ใส่เบิ่งเบิ่งลายมือน่ะนะมีรีโมทบ่เนี่ย
เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หก
มีในแหวนนี่
เออ
เจ็ดแปดเก้า
บูเบิดโปดมันได้
สองสามสี่ห้า
เออ
โปดแหวนได้บูเบิด
หก เจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบไปหกหมื่น
อ่า
ถูกต้องเนาะ
ถูกต้องอ่า
ถั่วต้ม
ปาด
อ่ะ
กดสิบเอ็ดสามตาซ้อนกดตองห้ากดตองสอง
ดูนะครับ
ที่มาหาหรือเปล่า
<laughs>
เต็งห้าสิบห้าใบนี่จำไว้
หาเศร้าไว้นี่จำไว้
อืม เต็งหก สองหมื่น
หกบ่มีหรอกเต็งสองนี่
อืม
ยังสี่สองมา คอยวิ่งหาอย่างเดียวตายเฮ้ย มีสองเนี่ยวะ
อืม
บ่หาก็สองละตาเนี่ย
ก็ยากได้หาเนี่ย
เรียบร้อยโลด
ไม่รู้นะไปกี่หมื่นนะ
สี่หมื่นห้า
อืม
<laughs> ติโต
หา
เอาเปิด
ตอนแรกค่อยเต็งหกแล้วเออ
เต็งหกข่อยมาใส่สอง
โอเค เออว่าดูละ
น้ำอีกน้ำอีกน้ำไม่เยอะนะ
เต็ง
เอาขอสิบเอ็ดอีกจักตา
เต็งสูงเอาเขาใครคนสวยเปิดตาเนี่ย
เอาเปิด
ใครเปิดมันสิบเอ็ดฮัลโหล
เออเออ บ่แม่นตาเนี่ย
หาสี่สองล่ะหาสี่สองล่ะสิบเอ็ดก็ได้
หกสองก้อนนะเนี่ย
เรียบร้อย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
สองเต็งสอง
<laughs> ไม่ถูกเลย
เต็งสูงกินกล่อม
เต็งหาว่ามีสิบ
เจ้าเต็งหกเท่าไหร่
สองหมื่น
สองหมื่นไปเต็งสองกินกล่อม
เออสี่หมื่นเปิดเสียสี่หมื่นเออแต่เจ้ากินไปรถ
สี่หมื่นกิน
คอยเปิดฮัลโหลบางงานไปเลย
โอเครู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
ไปทางไหนก็ไม่รู้ ไม่หนูเปิดทีไรแฟนจะตื่นไอแฟนเอิดเตือทันที
แป้นตื้อเลย
เออ
แต่ละเตย
ตายเสียสองสี่
กินฮอตของเจ้าของ
เจ๊ขยอวันทุกข้อมันเลยวะเจ๊วะ
หมื่น สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มาเปิดไว้ท่านเห็นมาแล้วนี่ว่าทุกคน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ได้เธอละซ้ำหนึ่งเอาเราไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาสี่หมื่นกับทุน
บอกกลับมาพี่
โอเค น่าได้สองต่อ
โอ้ยเสียเจ้าของตัวนี้ โอ้
เจอก
ยให้คน
ัน
คนสวยเปิดเนี่ยพ่อแม่นไว้
เดี๋ยว
กินฮอตกันเจ้าของ
ตาเนี่ยแหละหกกับสาม
ว่าสั่น
บริเออได้ว่า
คันว่าหกกับสามล่ะ
โอ้สิอ้วกอ่ะ เดี๋ยวมันมา
มันบ่มาโดดนะเนี่ย
พะเยาหมกแห้งหนึ่งยังติ่งสี่อยู่ โอ้
โอ้ยยี่
หวยพื้นเลย
ยี่สิบใบนึงดอก อืม อืม อืม
ที่คอยเปิดออก สามห้าหกนี่แหละ
ผาแดงเต็งเต็งต่ำ
ที่ว่าเอ๊ะเอ๊ะอย่ามาเต็งอย่ามา
ผ้าแดงติดตาม
เออ
เต็งเพื่อน
อืม
โอเค
ทั้งหมดไม่เอาแต่ตัวนี้ สายต่ำ
ทาแรงเต็งต่
สายแดงไม่เอานะ
ผ้าแดงติดตามมีแต่ลำอ่อยต่อย
หกหาสามอีโตดำ
ตามสามบอลแล้วเหรอ
สามสามสอง
เรียบร้อยหกหาสองเกือบ็เต็มเต็มเจ้าละเต็มข่อย
ผาแดงเต็งต่ำเต็มเต ม โอ้ยเต็ม
ำมันไม่จะเอาหกหาสามมิลลินะ
เกือบ
เออ
เห็นบ่ เกือบตัว
กินไป
เกือบเจ้าเกือบเจ้าเต็มเต็ม
ตายกู
ห้าใบ
หกหาสามเกือบเต็ม
อันนี้ห้าใบ
เกือบเต็ม
ว่าจะมาเต็งเดียวแมน
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เกือบหกหาสามข่อย
สาว
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก แปดสิบเก้ายี่สิบ
สามสิบเต็งหกสามสิบ
ยี่สิบใบ หกสูงยี่สิบใบโอเครู้เรื่อง
เรียบร้อย แล้วก็อะไรห้าใบ
รู้เรื่อง
ห้าหกห้า
หกห้า
อืม
เอาใจเป็นแผลก่อนนะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาหก
นิดเดียวเจ๊โอ้
เดี๋ยวไปเรียนของข่อยมีห่วย
ห้าหนึ่งสองสาม
ยหกหาส
ห้า
สี่
ามอีโตด
สาม
หกเจ็ดแปดเก้า
ำ
เกียบแมน
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
เออ
ใส่ของบ่
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
บ่ละ ลองตัวยเบิ่งซื้อ
ตัว
ยี่สิบห
สวย
สองสามสี่
ไปว่าอีหยังมา
สวย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหกสูงยี่สิบใบ
ไปว่าขวดมาจัก กำลังขึ้นของ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
คนละสิบเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
มาคิดใบก่อนอ๋อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
เปิดเบิ่งมากระถอนในตู้
บ่กล้ากิน
สิบเก้ายี่สิบ
บ่กล้ากิน
เต็งหกยี่สิบใบใช่ไหม
มันคืออยากมันแท้ว่ะ
สามสี่
สามสิบ
สามสิบละ
ของนั่นยี่สิบของนี่สิบ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
เออ เอาไปก่อนเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะ ครบ ดีนะไม่สองข้อง
เตรียม
หกสูงได้ยังเอ้ยหกห้าได้ยัง
ได้แล้ว
อ่า
ครบไหม
ครบแล้วครบแล้ว
เกียร์มันถือหกหาสามเนาะ
ดูนะคะ
เย็บแมน
อ่า
ถือฮอตพี่แล้ว
อ่าถือหาสาม
อืม สามสี่ห้าอีก
โอ้ ตายเจ้ามือคือเฮ็ดคักเจ้ามือ
จังบ่
โอ้ยพอได้ลิ้นเลยมาหันเนี่ยมันวะบ่ได้ยินเสียงวะ
ก่อนเจ้าดินดูเดี๋ยวว่าเนาะ
ไม่มีหรอกหกนะ เต็งห้า
หกสามอ่ะ
หกสามนี่วะ
อืม
เป็นสามสองนะ
สองใบหาเอียว
ห้าเอี้ยวหรือหกเอี้ยวเนี่ย
หา
ห้าเอี้ยวหรือหกเอี้ยวเนี่ย มันอยู่กลาง มันอยู่กลางโพด
เต็งสูง
อุ้ยหล่อใจแท้
ห้า กับสองเอามานี่ หาสามหมื่น
ติ่งสองสองหมื่น
สองสองหมื่น
ตีหาสองหมื่น
เป็น
กับหกสาม
เจ็ดหมื่น
เปิด
บ่เปิดดอกเปิดบ่ได้กินได้เพีย
เดี๋ยวค่อยเปิดเองก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ่งได้ก่อนเด้อ
ไป
ตัวเดียวนี่แหละ
ตัวเดียว
สี่สามตัวก็พอหรอกไม่ต้องเอาอะไรมาก
ใครจะตำซองเนี่ย
โอ้
หกมาสองตัวเลย
หกมาแล้ว
เอียว
โอ้ย
สี่ หามานั่นแน่
หาสี่เดียวเรียบร้อยดี
มีสำนันสองใบพะนะ
<laughs>
ต่ำสองบ่มี
หมายถึงว่าให้ตำเอียวอยู่หกสูงใจบ่ถึง
เต็มเครื่องก่อนละ <laughs> ตานี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เต็งห้าหนูสองหมื่นนะ
เต็งฮะ
สิบ
เต็งห้ากี่บาทนะเต็งห้า
ของแต่ละหมื่น
เต็งหาคอยไล่เจ้าโคกอ่ะเจ้าเต็งหกเท่าไหร่
หายาวไปไหม
เต็งหกสองหมื่น
ก็นั่นละกันก็
ของข่อยก็สองหมื่น
นั่นละ
เป็นสี่หมื่น
อืม อันนี้ปึกได้เท่าไหร่
สามหมื่น
ปึกได้เท่าไหร่เจ๊
เจ็ดหมื่นทั้งหมด
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เฮ้ยว่าแม่นข่อยเต็งสูงเนาะ
เจ็ดหมื่น
เออกันนั่นแหละเจ้าบอสที่เล็กเจ้าเต็งผู้ใดเต็งหกฝั่งโน้นเต็งหกเท่าไหร่หมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่ง
ผมอะไรไปเต็งห้า
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบ
อืม
แล้วเต็งสูงอีก
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เต็งสูงไม่รู้ไม่ได้เต็ง
เต็งสูงเท่าไหร่
เต็งเต็งสูงของข่อยสองหมื่น
เอาไปก่อนสองหมื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวทั้งหมดมันเท่าไหร่นี่
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นจ่ายแล้วบ่นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
มีเต็งเต็งห้าเท่าไหร่สามหมื่น
สองของข่อยนะสองหมื่น
หมื่นหนึ่ง
สองสองหมื่นอันนี้
หมื่น
อันนี้
เอาไป
หนึ่ง
หมื่นหนึ่งเป็นสามหมื่นโอเค
หมื่นหนึ่งสามหมื่น
อืม
ไปหมื่นหนึ่งค่ะ
รู้เรื่องนอกนั้นบ่ถือ
จ่ายแล้วมั้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
อืม เต็งหามีอยู่สามหมื่น
สองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ถืออะ
จ่อยสีมาพักให้ข่อยใส่หกเอียว
ยี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ครบแล้วนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครบ เรียบร้อย
คนสวย
สี่หมื่นจ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้อย่างนี้
สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ้าวอันนี้
อันนี้ของข่อยปะของข่อยแค่สองหมื่นพอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
จบ รู้เรื่อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ อ่ะ
อร่อยดี
เพิ่นเอาจาก
เต็งสองมันจะไม่อยู่เต็งสองนะ
ไปเต็งสูง
โอเคยัง ไปแล้วนะ
มา นี่ละตานี่ละมีหก
โอ้ยกัก ขนาดกักหกสาม ก็ยังว่าได้อยู่
หกหาสามแล้วตอนนี้หกหาสามแล้วเต็มเต็มเครื่องแล้วตอนนี้
ห่วยคนงามคือมีดซอยใหม่ ลงทุนหรือว่าได้กำไร
เปลี่ยนกันกินมันก็ผัดกันไป
โอเค
ได้
พัดกันไป เจ๊ว่าถามใครบอกว่าใครเสียคือได้
โอ้ เจ้าคือสิไปมาๆซะนะไป
นี่สี่สองมาเนี่ย
โอ้ย
สี่สองมาเนี่ย
หกสาม
โอ้สามโอ้ยลงก่อนข่อย หนึ่งสองสามสี่
ห่วยโลกบอกคนละสามใบ
ห้าหกเอ้าบ่ลงหาสามเลย
ลองซะเบิ่งแหน่บ่
ข่อยนึกว่าเจ้าสิลงสี่สองซะหรอ
อืมกักหก
ข่อยก็สิไปใส่
เดี๋ยวพญาเสียหกจัดให้
เจ้าก็ขอแล้วติละลงได้บ่สิบสองใบมั้ง
บ่แม่นตอนนั้นมันลงตอนนั้นข่อย ลงหกสาม หกสูงมันออกหกห้าสองนี่หว่า
หกสี่สาม
มันออกหกห้าสอง
กักหกห้าสองหมื่น
อืมสามอืมสามสอง
ครบไหม
ยังมาสะกิดข่อยยังข่อยบ่เอาข่อยมักหกคือกัน
อะไรมีอะไรกัน
สะกิดว่าว่าบ่เอา
ทางนั้นหยอกอะไรกัน
เออนี่ตัวก็จะเอานี่แม่จะบ่ต้องสะกิดตรงนี้จับปั๊บเลยเนี่ย
บอกให้เจ้าเอามาคุณนะ
นี่ นี่
หยอกอะไรกันทางนั้นน่ะ
อืมว่าอยู่
จากแล้ว เพิ่นว่าพญาเสียวลงหกหาเพิ่นว่าเมื่อสะกิดปั๊บปั๊บเอาไปโลดให้เพิ่นเอาไปโลดข่อยมักนำเพิ่น
อืม
สี่ห้าหก
อ่า เอาเปิดบัดนี้
ใช่สี่ห้าหก
นี่สี่ห้าหกสามหกสามเลย
มันสิออกหกห้าสามอยู่
อืมไป
เอาเปิด
งานนี้เราต้องเปลี่ยนเดียว
ให้ใครเปิดเต้
ลองอีกแล้วเตรียมบอร์ดอีกแล้วเนี่ย
เปิดโลดเจ้าแล้วเปิดเบิ่งดู
ซีซีเอาเท่านั้นแหละมันสวย
มีหกแล้วตัวหนึ่งอะ
เห็นบัวเห็นบอกแล้วว่าค่อยเปิดน่ะ
สี่ห้าหก
เรียบร้อย
โอ้
แป้นเติด
ย
กินฟรีได้เนี่ยว่าบ่ถือหยังจักจางตัวนี้
ไม่ถูกอะไรเลยตัวนี้
ค่อยบอกแล้วยายค่อยเปิด
บอกอู้เปิดทีไรนี่กูบอดทุกทีเลย
แป้นเติด จังสีก็ยังคือแน่เลย
กินเงินตัวเองด้วยนะ
อ่ะ
อืม
อืม
ว่าได้กินฟรี
นี่ก็ไปต่ำก็ต่ำไม่ถูกไอ้นี่ทางอยู่
อืม กินฟรีสิ
เอาข่อยเอาอีหยังชนะไปสามสอง
นี่
เออ
สามสอง
สามสองก็สามเอี่ยว
สองสองเอียว
ลองลองสองเอี่ยว
สามเอียว
ห้าสองเอียว
ห้าสองเอี่ยว
เออใครๆอยู่มันมันบอกสิบเอ็ดอีก
ดูดู
เกียร์แน่น
หายอยู่ อืม
สันยังสี่มิติสี่กับเอียว
เอาวะเนี่ย อืม
เอา
เอา <laughs> ซื้อลงตัวใดแล้ว
ได้ที่สอง
สี่
หกสามอ่ะ โอ้ย
โอ้ยมันตัวตั้งแต่ละสี่ตามอยู่ตรงนี้
น้อยเจ้าก็เอาเต็งสี่ไปเต็งสามที่ละ
เต็งหกสามหมื่น
ที่แน่ๆของข่อยสองหมื่นละ
อืมเอามาเต็งต่ำเนี่ยเอาห้ามีคนแยก
อ่ะหาสี่กันไว้กันหาสี่เอียวกันหกสามนี่เอารถนี่ อยู่เอียวเดียว
พยายามที่เอาหกไปไหน
หกเอียวอยู่เอียวเดียวเอ้ยหกเอียวเท่าไหร่วะนี่
ทั้งหมดนี่
หกใบ
เอาเอาอีกเอาอีกเอาเอาอีกวะเนี่ย
จากตรงไหนไป
พอแล้ว
เนี่ย
ข่อยมักหาสี่เอียว
ผ้าปาก
นี่เนาะ
เออ
เต็งเดียว
หาคัน
เต็งเต็งว่าเอา
อืมเอาแต่
เออเต็งเงินข่อยลง
เปิดเอามือเจ้า
ตัวสีดำก็อยู่คือกันบ่
เออ
ของเรา
ว่าเอานี่เอาเอาแต่ซุ้มนี่ใส่ตำเลย
ห้าห้า
หาหางเลยสี่เอียวสี่กับเอียว
ผ้าปาก เอียว
หา
ห้าห้า
เอียว
มีหก
หกหก
เอียวสี่
สี่นั่นเห็นบ่ข่อยลงใส่ก้อนหมู่เลยสี่ต่ำ
อ่า เออผ้าปากว่าได้หยังตัวนี้
เรียบร้อยดี
ปากบ่มีเด้อ
สี่ต่ำ
เอากินไปซะ เอากินไปซะ
โอ้ยไม่ถูกอีกแล้วแม่บัตร
เรียบร้อยดี
โอ
เล่นห้าสองออกสี่สอ้งด้วย
เราก็ไม่ถูกเหมือนกัน
ยได้เด้อบัดที่นี่
อ่า
เต็งต่ำข่อยได้นะครับเต็งสี่เนี่ยเอาไล่ใส่กันรวดเนี่ย
นี่บ่
อ่าแม่นนี่นี่
ข่อยบอกให้ว่าขันมักคือกันจะเอามาติงสามก็ยังว่า
ห้าหมื่นห้าหมื่น
<laughs> เพิ่นลงติงสี่โอ้ยว่าแต่ข่อยสิให้มาติงสาม
ห้าหมื่น
ข่อยยังสิได้ไปติงสี่
ห้าโมง
เออห้าหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แยกบ่ได้เลยเนาะต่ำสี่เนาะมาสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่เจ้าลองอวยหนีสิแม่ก็สิบ่อวยขึ้นซะ
เก้าสิบ หนึ่งสองสาม
สองแสน
สี่
แม่น
อีกละ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แม่นข่อยเอาเอาไปไปผ้าแดง กับบ่ได้นะเพราะว่ามันเต็มแล้วนะสี่ต่ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อืม
ก็ได้ว่าเอาไปผ้าปากบ่มีหอดเดียวเนาะ
ออกดีเนาะ
หนึ่งสอง
มาสองวะเนาะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สี่สองสอง
เก้าสิบ
อืมครบ
จัก
สอง
หรือยัง
หมื่น
สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สองหมื่นกับแปดหมื่นพุ่นแล้ว
เก้าสิบ
สี่ต่ำนะ
สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค
เสียไม่ใช่เหลืองเสียห้าแปดหมื่น
ใช่
อืม
ใช่ไม่ใช่ปัญหาเนาะเจ๊เนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เจ๊ได้มาเยอะ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
อืม
โอ้ย
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
มีตานี่แล้ว
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองยี่สิบสามยี่สิบสามสามหกสามเจ็ดสามแปดสาม
บ่ได้จ่ายเงินสองสาวนี่แหละ
สองสาวนั่งเงียบมาหลาย
เก้าสี่สิบสี่
สี่
ตาแล้วเนี่ย
เออ
สี่
เออ
สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
สองสาวบ่อื้อบ่นอเลยนะเพิ่นเพิ่นลงบ่ถือ
สี่สองสามสี่
ว่าใส่กับหัวไปเต้
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหกสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เขย่าลังลงหก
เพิ่นลงอหย่างมาวันนี้
แปด เก้า
ลงหู
เขย่า
เจ็ดสิบ
เขาแล้ว
ลงหกลังลง
เจ็ด
เออ
หกเบิด
เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า
ลงหกคือลงหาบ่ว่า
เออ
เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า แปดสิบ
อืม
เออโอเครู้เรื่องแล้วเจ๊เนาะ
ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกเสียเงิน
มาเจ็บน้องอีกแล้ว